วัสดีค่ะ ไม่ไม่นี่กล้องอยู่นี่ ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ข้างใน
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ข้างในดิวตี้ฟรีนะคะอ่าหลังจากผ่านพิธีศุลกากรมาแล้ว
ใช่ค่ะ
อัดวิดีโอเฉยๆไม่มีอะไรหรอกให้คนดู ดูดูสภาพหนังหน้าสิแบบว่านอนประมาณกี่ชั่วโมงเนาะนอนตีสองครึ่งตื่นประมาณ อ่าตีเกือบหกโมงได้อะเออก็คำนวณแล้วกันว่ามันจะประมาณกี่ชั่วโมง อ่า เดี๋ยวนะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ข้างในนี้ก็จะมีโอ้พี่อยากแลกแบงก์อ่ะ พี่มีเหรียญขอแลกกับน้องเขาได้ไหมรู้จักเขาน้องเขาเหรียญไทยอ่ะ โอเค โอเคชมหน่อย
สวัสดีค่ะทุกคน
อ่า สวัสดีค่ะวันนี้มาดามไลพาเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างในอ่าดิวตี้ฟรีสนามบินสุวรรณภูมิเนาะ อ่ามันซูมเข้าซูมออกไม่ได้ อ่าตอนนี้เราก็ผ่านพิธีศุลกากรเข้ามาแล้วผ่าน security check อ่าเช็ค อะไรบ้าง เช็คว่ามีวัสดุอะไรที่มันสแกนอะค่ะที่เข้าเครื่องสแกนเนาะเสร็จแล้วเราก็ผ่านตมเช็คพาสปอร์ตเช็คอ่า
ว่า
เออ ไม่มองกล้องเอา
น้องจะช้อปปิ้งอะไรไหมคะ
อ่าในดิวตี้ฟรีมีอะไรบ้างคะดิวตี้ฟรีก็คือของปลอดภาษีเนาะ
มีทุกมีทุกอย่างเลยค่ะ
มีบุหรี่มีน้ำหอมมี โอ้หลายอย่างมากเลย เป็นของ King Power นะคะ อ่าด้านในนี้ คือไม่ใช่ว่าใครทุกคนจะเข้ามาได้เนาะแต่เพราะเฉพาะคนที่เดินทางเท่านั้น ใช่ไหมคะพี่ไลแล้วก็คนที่มีบัตรบัตรก็คือเจ้าหน้าที่สนามบินนะคะอ่าเนื่องจากว่าเพื่อนของเราคนนี้เขาเป็นเจ้าหน้าที่สนามบินเขาก็สามารถเข้าออกได้
เฉพาะคนที่บินค่ะ <laughs>
สบายเลยเนาะเอ่อก็เนี่ยถ้าเกิดว่ามีแอร์เป็นแอร์โฮสเตสหรือใครก็ตามที่มีบัตรส่วนลดก็สามารถลดตรงนี้ได้เนาะใช่ไหมปู
อ่านี่มีทุกอย่างเลยเห็นไหมนี่เห็นไหม Estée Lauder
อ่าอันนี้ก็น้องปูน้องปูเป็นน่ารักมาก <laughs> ขนาดออกเวรไปแล้วเขาก็ยังต้องมา ก็ต้องมาส่งพี่สาวเอ้ยเอ็นดู เออออกดึกนะ น้องเขาทำงานธนาคารกสิกรไทย ส่วนพี่คนนั้นก็ชื่อไรทำงานที่เล้าสายการบินนะ
น้องคะอยากได้ Dior ค่ะเห็นไหมคะ
อ่ะมี Dior มีอะไรมากมาย
มีทุกอย่างเลยมี Dior ขาย
นะ
มีกุชชี่ขาย
เดี๋ยวเราจะ เดินไปมันระยะทางหลายกิโลเนาะ มี หลาย ๆ อย่าง ตอนนี้ผู้โดยสารก็คึกคืน ตั้งแต่หลังโควิดเปิดสนามบินมาเนี่ย ผู้โดยสารก็เยอะมากเป็นพิเศษ อันนี้เป็นผู้โดยสารขาออกเนาะ ส่วนผู้โดยสารขาเข้าจะอยู่ชั้นสองอันนี้อยู่ชั้นสี่นะคะ อ่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้ามาด้านในอ่ายังไม่เคยเดินทางต่างประเทศเนาะ
ใครยังไม่เคยมารีบมานะ
ก็ สามารถดู ดูอาจจะลายตานิดนึงเพราะเดินไปด้วย เดินไปด้วยพูดไปด้วย ฮะ
มาสิคะ
<laughs> ปูจะถือไหมปูจะถือไหมอ่ะ
ห้องน้ำนี่สวยมาก ให้ไวเร็วๆเข้า
ปูถือพี่ไลมาเข็นคนละอัน
อะไรคะ
เข็นคนละอันให้ปูถือไป
มันเป็นยังไงล่ะคะ
สะดวกแบบไหนสะดวกสุด
เราต้องเข็นใช่ไหมล่ะ
ไปเดี๋ยวจะพาไป
อ้าวเราจะพาไป เราต้องเป็นคนพา
ด้านในนี่ก็
อ่าเดินค่ะ
คือคือหลังจากที่เรา
ห้องน้ำสวยมาก
เช็คอินเสร็จแล้วก็คือเราเอากระเป๋าที่ใบใหญ่ๆอ่ะโหลดใต้ท้องเครื่องอ่ะ
อืม
เอาไว้ตรงสายการบิน ก็คือไม่ได้นำเข้ามาตรงนี้ตรงนี้ก็คือเฉพาะ
กูจะบ้าตาย
carry on เขาให้ได้แค่เจ็ดกิโลส่วนเราก็อาจจะเกินหน่อยอะไรเงี้ยแต่แล้วแต่สายการบินนะ
ค่ะ
แล้วแต่สายการบินว่าว่าว่าเขาจะให้ให้ให้ได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะค่ะ
เออเอาด้านข้างก็ได้ไหมฟูเนาะ เออมี Hermès มี
คน
Prada มี Dior
คนถ่ายต้องทำให้เร็วนะคะ
มีหลายแบรนด์มากเลยนะคะใครมีตังก็มาซื้อได้
มีทุกแบรนด์
กระเป๋าแบรนด์เนมใบละแสนสองแสนขำๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงโน้น ตรงไฮไลท์ของสนามบิน ซึ่งถ้าเข้ามาอยู่ตรงกลางเลย มันจะมี เกษียรสมุทรใช่ไหมคะ
มีกุชชี่
อ่าเกษียรสมุทรเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยอ่าก็เข้ามาดูได้ พี่ไรพูดอะไรสักหน่อยสิคะ พี่ไรพี่ไรพูดอะไรกับคุณผู้ชมหน่อยเด้
ไม่ไม่ อะไรคะ พูดอะไรล่ะคะ
<laughs> ตากล้องตากล้องไม่ต้องฟาวย่างก็ได้ย่างไกลๆก็ได้
อ้าว
นี่ Cartier Cartier เอาไหม
อ้าวนี่ เห็นไหมเนี่ย
Chanel Chanel ก็มี
ทุกอย่างเลย
เนี่ย คนเนี้ยเขาชอบใช้ชาแนลประจำใช่ไหม
<laughs> คนนี้เขาชอบชาแนลประจำ
แค่แค่เบาๆราคาไม่แพง ราคาไม่แพงเนาะ
อ่า
ราคาไม่ค่อยจะแพงเลยอ่ะ ไม่แค่ไม่กี่สองแสนสองแสน
แต่ตอน แต่ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นกุชชี่แล้วนะคะ
เออ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันไหมคะด้านหน้า อ่ะ ตรงนั้นเน่ะเป็นศุลกากร ศุลกากรจะมีหลายจุด จุดตรงกลาง ตรงด้านฝั่งโน้น
เออ
อ่ะ
จุดตรงนู้นจุดตรงนี้ ถึงแล้วค่ะเสียนสมุทร
เนี่ยค่ะนักท่องเที่ยวเขาก็จะมาถ่ายรูป เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เป็นไทย
<laughs> รีบจบเลย
เนี่ย
อะไร
ไม่รู้ sorry
ซาเลย
เออ
เดี๋ยวมันจะล่วงนะ
เราเดินไปถึงแค่ตรงนี้เนาะหรือยังไงมันมีทางลงไหมของเราได้ประตู
อ้าว ไปไป
ดี เจ็ด นะ ดี เจ็ด วันนี้บินสายการบินอีว่าไปลงลอนดอนเนาะ การเดินทางของตุ๊กตานะ
เนี่ยมีกุชชี่
วันนี้เที่ยวบิน บี อาร์ ศูนย์หกเจ็ด อีว่าลอนดอนบินตรง
ชอบ
ใช้ระยะใช้ใช้ใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงครึ่งในการเดินทางเนาะแต่ถ้าขามาจากลอนดอนมาอังกฤษจะใช้เวลา
ไป
สิบเอ็ด ชั่วโมงครึ่ง
อ่า
อ่ะบินตรงมันมีทั้งบินตรงแล้วก็บินต่อ แล้วแต่เราเลยว่าเราจะใช้สายการบินอะไร อยากจะต่อหรืออยากจะตรง อันนี้เนาะเออแล้วก็
ไปน้อง
เอ่อ วันนี้เครื่องจะออกประมาณเที่ยงห้าสิบไปถึงโน่นประมาณทุ่มทุ่มกว่า เวลาจะต่างกันประมาณหกชั่วโมงหกชั่วโมงคือประเทศไทยจะเร็วกว่าหกชั่วโมง
อ่า จะชนพี่แล้วนะ
เดี๋ยวเราจะฝั่งโน้นมันก็จะมีอีก
ไป
ตรงนี้ก็คือตรงกลางเนาะฝั่งโน้นก็จะเป็นแบบฝั่งดอมฝั่ง ภายในประเทศฝั่งเปลี่ยนเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอะได้เกรดอะไร
นี่ไงน้อง
ก็ดูในบัตรนี้นะ ก็ก็ดูในบัตรบัตรโดยสารของเรา อันนี้เขาเรียก boarding pass เขาก็จะบอกเราว่าเราได้เกรดอะไรเกรด ดี เจ็ด อย่างเงี้ย เราก็ดูตรงป้ายเลยค่ะ ดูตรงป้ายว่าเปิดไปดูป้าย อ่ะ มันก็จะมีป้ายบอก D อะไรอย่างเงี้ย เราก็เดินไปตามลูกศรเราเลยว่า โอเค ดี เจ็ด ฝั่งนี้ C A B C อยู่ฝั่งโน้น D E F G อ่ะมันก็จะมี หลายตัวเลข
A E B C
นะคะ อันนี้เวลาเราสำหรับคนที่ถือสองสัญชาติเนาะ สองสัญชาติอย่างเราเนี่ยก็คือเวลาเข้าประเทศไทยอ่ะให้ใช้พาสปอร์ตไทยในการแต้มเข้าตมเนาะอ่ะเราเอา
อ้าว
background ตรงไหน
มาค่ะมา
background ตรงนี้ไหม
เดี๋ยวรถจะชนนะคะ
อ่ะ เออเรามาสัมภาษณ์กันตรงนี้ อ่ะแล้วก็แบบ
ห้ามจับนะคะ
เวลาเราเข้าประเทศไทยเราก็จะใช้อ่าพาสปอร์ตไทยแต้มเข้าตมพี่ไรมานะมาด้วยกันดิ อ่ะแล้วเวลาเราออกเราก็ใช้พาสปอร์ตไทยออกนะแล้วพอไปถึงต่างประเทศก็คือเราก็ใช้พาสปอร์ตอังกฤษเข้า
อะไร
เพราะว่าก็คือเราอะไม่ต้องใช้วีซ่าแล้ว แต่สำหรับใครที่ใช้วีซ่าก็ใช้วีซ่าของตัวเองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะก็ก็ไม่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 ยากเนาะง่ายๆ ถ้าใครสงสัยการเดินทางอะไรก็ทักมาถามตุ๊กตาหรือพี่ไรได้เนี่ยวันนี้เขาก็อนาคตเดี๋ยวจะไปเป็นมาดามแล้วเดี๋ยวต้อง เออก็ก็เตรียมตัวนิดนึงก็ก็บอกเขาอะไรเงี้ยตอนนี้เขาก็ได้มาเรียนรู้ได้มาทำงานในสนามบินเขาก็เริ่มรู้อะไรมากขึ้น
อย่าไปเชื่อ
แล้วก็การเตรียมตัวในการเดินทางครั้งต่อไปก็จะแบบ ไม่ยากไปสำหรับเขาเหลือแต่ค่าตั๋วเครื่องบินเนาะกับผู้ชายที่จะมา
ที่จะมาเปย์
พาไป
มารับฉันไปหน่อย
<laughs> โอเค เดี๋ยว
ฉันอยากไปแล้ว
เราไป เราไปเดี๋ยวเราจะไปฝั่งโน้นกันเอาพอแค่นี้ก่อนเนาะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ดีค่ะ
มีอะไรสงสัยเข้ามาถามกันได้นะบ๊ายบาย
บายเนี่ยเป็น
ไป
Terminal สอง
ย่างกุ้ง ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก
Terminal สองไปฝั่งโน้นเขากำลังจะเปิดค่ะ นี่นี่ไงตรงนี้ไงคะ
หกโปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออกสี่หกด่วน
ที่มันเชื่อมนี่นี่ตรงนี้ที่มันเชื่อม เห็นไหมนี่นี่ เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เหรอ
มามาออกมาค่ะออกมาคุณ น้อง
Attention please. This is the final call of Myanmar Airways.
ออกมา ใช้แล้วไหนคะจะบอก
เออ ไปแล้วปะ ข้างล่างเป็นผู้โดยสารขาเข้าเนาะ ขาเข้าเสร็จแล้วเขาก็ไปเข้าต่อตมตรงโน้นไป เอ่อเข้าพิธีการศุลกากรเข้าเมืองตรวจคนเข้าเมืองนะ มีอันนี้ชั้นสามอันนั้นชั้นสองเมื่อกี้เราลงมาจากชั้นสี่ เราก็จะสามารถเห็น เครื่องบินได้ นะ นี่เดินไปที่เกตอันนี้เล้าอะไรอ่ะมิราโค โอเคไปนั่งไปนั่งกินกาแฟจากบาท